059
โอ้มาแล้ว เดี๋ยวขอเป็นเพื่อนก่อน
359
เอามาต่อกันนะครับ
3274
มาต่อที่ช่องดาวเคียงเดือน Family นะครับ
3274ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวป้าต้อยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเป็นมึงน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อ้าวสวัสดีนะครับ แฟนเพจช่อง YouTube นะครับ
รนอะไรนะคะเอาใหม่สิคะ
น้องดาว
รณกิจนะคะ
น้องดาวโชว์สเต็ปหน่อยลูกเร็ว
กิจ
ดาวงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด
ใจจ้า ค่ะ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 
งัดถึงงัดถึงงัด ทำดีๆหน่อยดาว
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ทำเพื่อเพื่อนๆพี่น้องลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เหนื่อยลูกไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเอาโชว์หน่อยดาวดาวครับงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด โชว์หน่อยลูกคนเจ๋งคนเจ๋งของพ่อพ่อแม่แม่ FC ลูก โอ้ไม่อัน ไม่อันว่าบ่พาวมาจะคอยงัดให้มึงว่าซั่น
เร็วๆบ่งัดบ่ได้กินนี่ลูก
อ่ะอ่ะ อ่ะ เอายิ้มหวานด้วยหิวมะพร้าวนะครับเห็นของกินอร่อยอร่อยครับ เอางัดงัดเฮ้ย
จัดให้หน่อยค่ะ8ตะกร้า8ตะกร้าจากคุณ
งัดถึง อ่า
นิสิต 2ตะกร้าจากคุณลุงอรุณ 3 เอ้ย6ตะกร้า
ไม่อันมานี่
เป็น8ตะกร้าค่ะ
ต่อครับต่อครับต่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีสัญญาณครับขอโทษขออภัยครับ
ได้แล้ว เดี๋ยวออกไปข้างนอก เอาเพื่อนมาจับกล้องนะพ่อนะเรื่อง ลุกขึ้นมาเลยลูก
มะพร้าวถึงให้สร้าง
ครับผมครับผม
โอ้ยมีไหนเด้อ
นี่นาบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับต่อไหมครับ
นี่นาไปยืนเยอะพุ่น
ใช่ค่ะ8ตะกร้าจากคุณนิสิต2ตะกร้า
อุ้มบุญมันสิโยนดิน วันนี้อุ้มบุญมาสายได้ไหม ใช่ค่ะ อุ้มบุญมาสาย อยากเห็นแก้วเหรอคะ นี่ค่ะแก้วตา
เก้าลูกค่ะนี่ไงพี่ นี่คือเจ้าของมะพาวหรือเปล่านะ
เอาไปเลยพี่นุ่น
ภาพเริ่มมัวๆแล้วค่ะ ชัดไหมคะ ภาพชัดไหม
มานี่มาพลิกโต๊ะให้ลุงใส่เนี่ยพลิกโต๊ะ
<laughs>
แก้วก็กินนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่ากราบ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  อันนี้เขาเรียกว่ากราบกราบกราบนะครับแก้วตากราบกราบกราบ วันนี้โชว์แก้วตานะครับ
เอายกขาหลังขึ้นที่หลังแก้วตายกขาหลังขึ้นพี่ดาวที่หลัง
ไฟดับหรือยังคะน้องเฟิร์นดับแล้วค่ะ อันนี้หนูใช้ซิมทู
ใช่ค่ะโปรไฟล์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคุณพี่อะไรเนี่ย
อากาศร้อนไหมคะน้องเฟิร์นก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ใช่ PAI น่ะ PA ก็อ่านว่าพาแล้ว
ตอนนี้
ใช่ไหม
ตอนนี้ผมให้น้องเฟิร์นถ่ายในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้นะครับดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้น้องแก้วตากำลังกินมะพร้าวไหว้สวยมากครับ
เข้าไปดูเลยค่ะเข้าไปดูเลย
เอา
น้องดาวอย่าดื้อครับน้องดาวอย่าดื้อครับ ใจเย็นลูกจะได้กินใจเย็นครับ
ใช่นี่ผู้ใหญ่ใจดีมาเยี่ยมคุณหรือยัง มีคนมาซอยสิ
มีหนีโรงเรียนอีกไหมน้องเฟิร์นไม่ค่ะ
ค่ะ3 ลูก 100ค่ะ3 ลูก 100ผลไม้เด็กๆตะกร้าละ50 บาท ถามมะพร้าวลูกเท่าไหร่ก็เลยบอกว่า
ถึงว่าภาพมันติดๆนะคะน่าจะเป็นเพราะหนูเดินออกมาไกลโทรศัพท์หรือเปล่า หนูเอาโทรศัพท์หนูกระจายเน็ต
ประภัยเหรอประภัยประภัยก็อ๋อคุณประภัยนี่เจ้าของมะพร้าวกับเจ้าของกล้วย คุณประภัยยอดเยี่ยมหรือยอดนิยมอะไรเมื่อกี้นี่น่ะ ประภัย ฮัลโหลค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
อืม
059 359 3274ค่ะได้ค่ะ
<laughs>
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะควานเขียวติดตามมาจากช่องน้องดาว
<laughs>
ไปครับ
เอาบ่เน็ตมันหมุนเหรอไปอยู่พุ่น
ถามไทยกันนะคะ
บอก
เอ่ยเฟซบุ๊กเสรีชนหัวละคำเพื่อนครบแล้วนะคะ
ขอบคุณและขอบคุณครับครับ
5,000 ท่านสามารถไปที่ช่องควานเขียวได้นะคะ เฟซบุ๊กชื่อสมพงษ์
ใช่ครับเอ็นดูความหิวของน้องแก้วตาเหมือนพี่ดาวตอนเล็กๆใช่ครับ
สารางามค่ะ ตอนนี้กำลังไลฟ์คู่กันอยู่นะคะเข้าไปช่องนั้นด้วยก็ได้นะคะ
มาได้ครับพัดฝั่งนี้ครับ
แม่ปีใหม่ไลฟ์ไหม
<laughs> ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
มาแล้วครับ8ท่านนะครับมาครับคุณพี่สามานะครับขอบคุณ
ร่วมมือร่วมใจครับช่วยกันนะครับช่วยกันได้เห็นบรรยากาศเด็กๆนะครับ
ครับเชิญนะครับ มานะครับมานะครับมาให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างอีกแรง
ครับพี่รุนขออีกทีหน่อยครับดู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 ครับโอ้โห
ไม่ดาวนี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดแล้วครับแก้วตาที่สุดยอดมากครับ
เมจ๋า
คือเราฝากว่าเราฝึกนะครับเราฝึกให้เด็กนะครับให้
เสียงเม เม
เกิดการเฉลียวฉลาดนะครับสุดยอดมากนะครับ
เมจ๋า เม
วันนี้ผลไม้เรายังเหลือเยอะนะคะ
เมจ๋า
ยังมีเยอะนะคะ
ใช่ครับพ่อรุนแก้วตานี่ ให้น้องแก้วตากราบสวยๆนะครับกราบสวยๆลูกกราบสวยๆ หมดแล้วเหรอ9 ลูก โอ้โห เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจกล้าค่ะคุณรณกิจใจกล้า 20 ตะกร้าขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ใช่ครับเป็นภาพที่สวยมากนะครับน้องแก้วตาทำได้ดีมากนะครับนี่คือคัวามขยันของพี่รุนนะครับที่สามารถนะครับฝึกช้างให้มีความสามารถนะครับ
จัดคร บ ดูกันมากครับพี่เมย์กับน้องดาวครับ
จัดให้หน่อยค่ะ 20 ตะกร้าจากคุณรณกิจนะคะ
ดาวเมย์ ขอบคุณครับสวัสดีนะครับ
20ตะกร้านะคะ 20 ตะกร้า
20 ตะกร้าครับโอ้โหขอบคุณมาก
จากคุณรณกิจใจกล้านะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้อุ้มบุญครับอุ้มบุญคนสวย สาวสวยแก้วป่องแก้มป่อง
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไปรีวิวให้แม่แป้งกับพี่เดือนกินมะพร้าวไม่ได้นะครับเพราะว่าผมออกจากพื้นที่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสัญญาณเน็ตจะหลุดนะครับ
น้องเฟิร์นกระจายเน็ตให้วันนี้น้องเฟิร์นงดเรียนหนังสือเลยเพื่อช่วยช้างตกงาน
แต่ว่าด้านหลังก็จะเห็นน้องๆนะครับได้กินอาหารนะครับได้เห็นอยู่นะครับ เหลือบก็ได้กินนะครับส่วนน้องดาวเนี่ยไม่แย่งแต่พี่โมเมนะครับนี่ของเจ้าของก็มีนะครับส่วน เอามาอีกแล้วนะ แย่งกันอีกแล้ว นี่การร่วมมือร่วมใจกันทำนะครับทำไลฟ์ใน Facebook นะครับ
ใน Facebook ครับมาได้ครับ
ควานเขียวก็ทำอยู่นะแต่ว่าเน็ตหลุดนะครับเน็ตหลุด
จัดไปครับ หลุดไปก็ต่อ
ต่อส่วน แม่หางดีกับมิ่งนู้นนะครับพ่อใหญ่พี่ก็เอาไปให้น้องมิ่งนะครับนู่นฝั่งนู้นนะครับ
เอาใหม่ครับต่อใหม่ครับ
แล้วก็ส่วนพี่เดือนก็พ่อใหญ่พริกเป็นคนดำเนินงานให้นะครับ เป็นคนที่เอาของอาหารอร่อยอร่อยไปให้กินนะครับ
นี่ครับเป็นการร่วมมือร่วมใจพี่น้องชาวช้างครับ เป็นการร่วมมือร่วมใจกันครับ พี่น้องชาวช้างพี่น้องควานช้างครับ
คุณมีความสุขไหม
ครับผมสุขคือการให้ครับ สุขคือการให้ครับ สุดยอดมาก
สุขคือการให้
โทรศัพท์ที่ไลฟ์
คือคตินี้คือ FC สอนผมนะ สุขคือการให้ผมก็เลยว่าผมอยากให้พวกคุณด้วย
เออ คือการให้
ให้พวกเราด้วย ให้ทุกความสุขทุกท่านนะ
นอกนั้นก็หมุน
ครับผม
ครับ
ติ้วติ้วติ้วค่ะ
เพราะว่าช่องของ
ไฟดับด้วย
เลิศรักอุ้มบุญปีใหม่ก็ไลฟ์สดไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับ ต้องกราบพระคุณ
อาศัยเครื่องเดียวนะคะใครมีแบบสำรองขอยืมก่อนเด้อ
อาศัยเครื่องเดียว <laughs>
ยืมแน่
เอาทานยืดตึก
น้องเฟิร์นงดเรียนหนังสือเลยวันนี้
นี่แหละครับคติที่ FC บอกผมว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับผมกำลังเพิ่งได้เป็นบทเรียนของผมนะครับ
จัดใหม่ครับจัดใหม่ครับเมื่อกี้สัญญาณหลุดครับ
วันนี้ผมก็ภาคภูมิใจนะครับ เอาก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผม ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ไปติดตามใน Facebook อีกนะครับผมเดี๋ยวพ่อดาวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวแบตจะหมดก่อน สวัสดีครับ รัก FC ทุกคนนะครับสวัสดีครับ